สวัสดีครับพบกับรายการคุยข่าวเล่าหุ้นนะครับผมประสิทธิ์กรโชคอนันต์นะฮะเรียกว่ามาพบกับท่านผู้ชมผู้ฟังรายการอีกแล้ววันนี้เราอยู่ที่แม่แจ่มนะครับเชียงใหม่บนดอยสูงจริงๆนะฮะเรียกว่านักลงทุนติดดอยกันแบบว่ามากมายนะสำหรับรอบนี้นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่กับ3คนนะครับเรียกว่า3คน3คมตรงจุดนี้นะครับเริ่มจากคมแรกก่อนครับผม
สวัสดีครับ ผมชัดปันทิติเวชนะครับบรรณาธิการบริหาร Stock Focus ครับ
สวัสดีครับ เจไตรพันธ์สุวรรณปุระครับ จากเช็คหุ้นครับ
ครับผมนะรอบที่แล้วต้องบอกเลยว่าเราคุยกันที่ฮ่องกงเนาะ
อ๋อใช
เราค่รบองค์กันอีกแล้ว
คนที่แล้ว
โอ้โหสายมูกัน
ครบองค์
แต่ว่า
เต็มที่เลยนะ
เออ
มูเสร็จปุ๊บนะมารอบนี้มาเรามามุ่งสู่ดอย
ดูดิ เออ
นะ
เราอยู่ดอย
เราอยู่บนดอย
เราอยู่ดอย
ดอยเนี่ยที่เรามาฤดูนี้มีทั้งร้อนแล้วก็หนาว
ใช่ เดี๋ยว ครบเลย
ครบ
ดีนะที่ฝนตกนะฝุ่นไม่เยอะเอาอย่างนี้นะ
ไม่เยอะวันนี้ฝุ่นค่อนข้างดีวันนี้อากาศดี
ทัศนวิสัยนี่ค่อนข้างใช้ได้เอาอย่างนี้แล้วกันนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ
อ่าอ่า
อากาศนี่คล้ายๆกับตลาดหุ้นบ้านเราเลยนะ
โอ้โหนะ
ร้อนบ้างหนาวบ้างฝนบ้างโอ
ทำบัง อืม้
ครบรสเลยนะ
สุดๆนะผมคิดว่าแฟนรายการคงอยากจะรู้ไอ้มุมมองนะทัศนะนะอย่าง Stock Focus เนี่ยเขามองตลาดหุ้น
อืม
นะอย่างไรนะตรงจุดนี้ต้องบอกว่าเมษาเนี่ยความร้อนแรงเนี่ยร้อนจริงๆ
อืม
ผ่านไป
อืม
เดือนพฤษภาคม
อืม
อาจารย์ชัดแล้วกันเนาะ มองตลาดยังไงทั้งเดือน
เออ สำหรับเดือนพฤษภาคมนะก็อย่างที่เรารู้กันนะครับเดี๋ยวก็จะเข้าเดือนพฤษภาแล้วก็ผ่าน ไตรมาสหนึ่งนะครับมา1เดือนเดือนเมษาก็ค่อนข้างร้อนแรง สำหรับเดือนพฤษภาคมเองเนี่ยในมุมมองส่วนตัวนะครับก็ยังคงมองว่าตลาดเองเนี่ยยังน่าจะมีปัจจัยเสี่ยงหลายๆเรื่องอยู่นะครับ
ครับผม
โดยเฉพาะวันนี้เนี่ย การซื้อการขายในตลาดเองเนี่ยมันค่อนข้างไม่คึกคัก
โอ้ซบเซาอ่ะเนาะพูดง่ายๆ
นะ ซบเซา วันนี้เนี่ยเทรดกันทีบางทีก็เห็นนะ30,000ไปปลาย40,000 50,000 ล้าน
อืม
ครับผม
มันไม่ใช่กับตลาดหุ้นไทย
อืม
นะเพราะฉะนั้นบรรยากาศเองเนี่ยมันไม่ได้คึกคักนะครับแล้วก็แหมพฤษภาเนี่ยเขาก็จะดีเขาจะมียกสถิติ Sell in May go ออกมาอีกแม่นะมันก็ไปช่างสอดคล้องกับ ต่างชาตินะที่ตอนนี้เราก็เห็นเขาขายตลอดเลย
ครับผม โอ้ผมเห็นนะตัวเลข4เดือนนี้เขาขายได้
70,000
70,000นะ
โอ้โห ถ้ามาขายตลอดแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้ตลาดเองมันก็เลยยังดูแบบ
อืม
มันไปไม่ได้
ฝรั่งชอบลดราคา
นะอ๋อชอบลดราคา
เออ
ชอบของลด
โอ้
โอ้
ราคา
แล้ววันนี้ดัชนีเราเนี่ยแหมทีแรกทำท่าเหมือนจะไปนะกลับไป 1,600 วันนี้ 1,500 จะเอาอยู่เปล่า อันนี้มันก็เลยเป็นภาพที่ยังบอกว่ามันยังมีความเสี่ยงหลายๆเรื่องนะครับเรื่อง
ครับผม
ดอกเบี้ยเองนะก็ยังขึ้นนะน้ำมันก็ผันผวนเอาแน่เอานอนขึ้นขึ้นลงลงสงครามก็ยังไม่จบ
ครับผม
แล้วอย่างบ้านเราเนี่ยก็มีเรื่องของการเมืองที่ก็ยังคงอาจจะต้องดูนะอาจจะมีปัจจัยพอเข้ามา
ตั้งนะ
กรุบให้ตลาดมันคึกคักได้นิดนึงนะเพราะการเมือง
อ่า ครับผม
ก็ตอนนี้ก็ดูคึกคักนะมีการหาเสียงหาอะไรกันนะเดี๋ยวก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเลือกตั้งแล้วใครจะมาใครจะไม่มาใครจะต่อทำต่อหรือไม่ทำนะอันนั้นก็เดี๋ยวก็ไปว่ากันอีกทีแต่ว่า คิดว่าบรรยากาศเองก็ยังคงเป็นแบบทรงๆยังอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มองเป็นบวกมากอันนี้ต้องพูดถึงสภาพความเป็นจริงนะอันนี้ยังในมุมมองส่วนตัวครับ
อืม ครับผม อืม โอ้โหนะต้องบอกว่าแหมเป็นอย่างนี้ผมเชื่อว่าเรื่องของ ความผันผวนของราคาหุ้นผมว่าหุ้นใหม่ๆเนี่ยเป็นอะไรที่สาหัสเนาะ
โอ้โห
นะเดี๋ยวว่าไม่เป็นตัวของ PQS นะ
อ่า
เดซอน
โอ้
โอ้แล้วก็ล่าสุดนะ
PLT
PLT
โอ้
โอ้โหจะเกิดอะไรขึ้นกับหุ้น3ตัวนี้ทำไมแบบมันลงแบบ
อันนี้ก็ต้องบอกว่า ถ้ามองในมุมของปัจจัยพื้นฐานเนาะก็ต้องบอกว่าทั้ง 3ตัวนี้เนี่ยก็มีความโดดเด่นมีความแข็งแกร่งในอุตสาหกรรมของตัวเองเนาะแต่ยังบอกว่าฮะ
ครับผม ครับผม
ด้วยบรรยากาศเองวันนี้จะบอกว่าเอ๊ะมันทุกอย่างมันจะโทษบรรยากาศ เลยไหมนะแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้
อืม
นะ มันมีเรื่องราวนะครับที่ต้องบอกว่าหุ้นเข้ามาแล้วไม่ success
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็อาจจะด้วยทิศทางของตลาดเองมันไม่ได้เอื้อ
อืม
นะอันนี้ต้องยอมรับส่วนในแง่มุมของธุรกิจเองเนี่ยเราคงไป
ครับผม
ในเรื่องของ ผลประกอบการเนี่ยคงต้องไปดูนะวาเขาเข้ามาแล้วเนี่ยมันโตจริงอย่างที่เขาพูดเขาบอกหรือเปล่าอย่างที่เขามีการ
อืม่ อืม
หนังสือชี้ชวนไว้
เออไม่ใช่หาเสียงเนาะ
อ๋อไม่ใช่หาเสียง <laughs> หาเสียงเราไม่ทำ <laughs> นะอันนี้ก็ต้องดูนะส่วนเรื่องของบนกระดานเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับ มันก็มีเรื่องของต้องมันเป็นเรื่องของมันนี่เกม
ครับผม อื
นะมันก็ต้องยอมรับคนเขาก็อาจมีต้นทุนต่ำเ
ม
อืม
ขาก็ขาย <laughs> นะแล้วด้วยภาวะตลาดแบบนี้เนี่ยก็
ครับผม
เอาทุนคืนกลับมาก่อนดีกว่าหรือว่าพอหุ้นมันตกมากๆเนี่ยคนที่ติดอยู่บางครั้งมันก็มีบางส่วนที่ก็ต้องตัดใจ
อืม อาจารย์จะถามหน่อยหนึ่งวิชาในการที่จะลงจากดอย IPO เนี่ยต้องทำยังไงจะแก้เกมยังไงในมุมมองของคุณชัดปั่นอาจารย์ชัดเองดูจุดนี้
อันนี้นะจากประสบการณ์เนาะก็แล้วก็จากที่ได้คลุกคลีแล้วก็ได้เรียนรู้กับคนที่มีประสบการณ์ตรงๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าการที่จะ
ครับผม
แก้ไขปัญหาตรงนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งเลยเราต้องมีจิตใจ ต้องชัดเจนนะในเรื่องราวของเรานะครับเรื่องของการลงทุน
นะ
ปิดความเสี่ยงให้น้อยที่สุด นะ
อืม
ถึงแม้
ปิดไงพี่มันลงมาตลอดเลย
โอ้โห
เออมันลงตลอดเลยบาง
<laughs> ไม่มีใคร
ก็บอกไงมันต้องมีใจ
ตัวลงแบบโอ
ไม่มีจุด้ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
มันจะ
ฝากไว้ก่อนคุณต้องคิดว่าคุณต้องฝากไว้ก่อน
อ่ะเอาอ๋อฝากไว้ก่อนนะ
นะวันนี้เมื่อ คุณรู้ว่าจะลงแล้วคุณจะถือทำไมใ
โอเคโอเค
จ่ายปัญหานะลงแล้วเจ้าของเขาแบบนิ่งอ่ะทำทองไม่
ช่ไหม
เออ
รู้ร้อนอ่ะเฮ้ยตกลงเนี่ยมันดีไม่ดีเจ้าของยังไม่เอาเลยแล้วรายย่อยอย่างชาวดอยอย่างพวกเราเนี่ย
ไม่ดียังไง
เออ
จะทำยังไงตรงนี้
ก็ต้องบอกต้องใช้กลยุทธ์ฝากไว้ก่อนนะต้องยังไงก็ต้องยอมอย่างไรเราสภาพคล่องกลับมาก่อนนะ
โอ้ ก็คือขายอ่ะพูดง่ายๆ
ต้องขายก่อนนะปิดความเสี่ยงถ้าคุณไปขายแล้วสุดท้ายคุณก็ต้องขายอยู่ดีถูกปะ
เออ
ใช่ไหมแล้วคุณขายตอนนั้นแล้วคุณจะเอาอะไรมาสู้เขากระสุนหายหมดแล้ว
อื
หุ้นไม่มีตัวเดียววันนี้พลาดวันหน้าเราอาจประสบความสำเร็จก็ได้
ม อ่านะ
หุ้นมีขึ้นมีลง
โอ้ คมคมคม
มีอีกหลายตัวมีอีก
อ่ะ
เออ
หลายตัวให้เลือกเอา
นะ
เออ
ขายออกมาก่อน
นั่นคือมุมมองของคุณชัดปันอาจารย์ชัดนะมาถึง
เออ
คุณเจอาจารย์เจบ้างนะแห่ง เช็คหุ้นเอาเขามองตลาดหุ้นพฤษภาเนี่ยอาจารย์เจมองตลาดหุ้นยังไง
โอ้โหตอนนี้ 1,525 เลยนะ
เออ
โอ้โหมันท่าทีนี่น่าจะไม่น่าอยู่แกว่งๆอยู่ประมาณนี้แหละ
เอาไงเอาไงเอาไง
ถ้าเกิดลงมากกว่านี้นะก็ต้องเรียกว่าตัวใครตัวมันดีกว่า
เออ โอ
โอ้โห
เพราะว่าผมคิด้ว่าน่าจะเก็บเงินสดเอาไว้
อืม
สร้างสภาพคล่องแล้วก็ไปลงทุนในหุ้นที่คิดว่าน่าจะมีการเติบโตโดยเฉพาะหุ้นที่มีผลประกอบการที่ดี
อ
อื
ื
นะ
ม
ม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง โรงไฟฟ้านี่ผมว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ
ยังยืน
ก็มีหลายตัว
ยังอยู่ อืม
ที่น่าเข้าไปช้อปปิ้งอยู่
อืม
ทุกวันนี้เพราะว่าเป็น
อืม
recurring income ที่เขาสามารถสร้างผลประกอบการได้อย่างชัดเจน
อืม
ดีกว่าธุรกิจตัวอื่น
เขาเรียกว่าหากินบนความทุกข์ยากของประชาชนมาที่ว่าค่าไฟแพงอะไรเงี้ย
โอ้โห โอ้ย
มา
ระหว่างราคาหุ้นกับราคาค่าไฟมันก็คนละเรื่องกันนะพี่นะ เราต้องแยกแยะดู
เออ เออใช่
ทุกวันนี้หน่วยละ 4-5 บาท
อืม
เออ
นะแต่ว่าถ้าเกิดราคาหุ้นมามันก็โอเคเอาค่าหุ้นไปจ่ายค่าไฟ
มาโอ้ย
โอ้โห โอ้คิดได้ไงเนี่ย
ในแง่ดี คิดในแง่ดี
ดีเออใช่ใช่ใช่
ก็ยังมีโอกาสได้อยู่นะก็เดียเป็นวิธีคิดว่า เอาตัวรอดไว้ก่อนวินาทีนี้
เออเออ
อ่ะเอาตัวรอดนะเอาแล้ว
จ้ะ
IPO ที่แบบดอยกันแบบหนักๆนี่เอางี้กันอ่ะ
โอ้โห
ทำยังไงจะเอาตัวรอดยังไงดี
ถ้าพูดถึงทั้งเด็กซอนพูดถึงเมษาพฤษภาที่ผ่านมาก็มีทั้งเด็กซอนทั้ง PLT พิราทัศน์นะที่เข้ามา
เออ
ถ้าเกิดเราได้คุยกับผู้บริหารไปแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าธุรกิจเขาดูดี
อืม
เออ
แข็งแรง story สวย
โอ้ โอ้
ธุรกิจแบบ ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะ
ว้าว เออเออเออทำไมหุ้นเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ขนาดเรารู้อยู่แล้วว่าหุ้นเป็นอย่างนี้แต่ทำไมราคาหุ้น ผมว่าอย่างที่พี่ชัดบอกมันเป็นมันนี่เกม
อืม
ที่เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
เขามีเจ้าหรือเปล่าเอาพูดกันตรง
อ๋อ
อ้าวชี้เป่งแล้วมีเจ้าไหมโอ้
อืมไหนล่ะ อ๋อเจ้าสารไหน
ๆไม่รู้นะแต่ผมว่า fundamental วันนี้มันเชื่อถือได้ไหมยัง
อืม
อืม
fundamental ปัจจัยพื้นฐานผมว่า โอเคอย่างที่เขาบอกอะอนาคตอดีตผลประกอบการที่ดีไม่ได้บอกว่าอนาคตจะดีตาม
อืม
อืม
ถูกไหม
อืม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 
มันก็ต้อง ชั่งใจกันแหละว่าหุ้นเข้าใหม่เนี่ยเขาเข้ามาทำอะไรเพราะอะไรเอาเงินมาทำอะไร
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องนักลงทุนก็ต้องวิเคราะห์กันให้ดี
โอ้ต้องมานั่งดูเนาะว่าเขาเอาเงินเราไปทำอะไรนะเอาไป
อืม ทำอะไรบ้างอืม
ๆเออ
ปู้ยี่ปู้ยำเอาไปแบบว่าผ่องถ่ายทรัพย์สมบัติออกไปหรือเปล่า
เออ อืม
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าธุรกิจหลายก็มีธุรกิจที่ครอบครัว
อืม
ธุรกิจครอบครัว บางที อากงอาม่าหรือป้า อยากได้ตังค์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็หรือแบ่งสมบัติกันมันก็มี
อืม อืม
นะ ก็แล้วแต่
โอ้เกิดทะเลาะกันในชิปเป่งเลยนะเอากงสีแตกอะไรเงี้ยโอ้หลายๆตัวเป็นอย่างงี้กันเยอะนะ
อืม แต่ เออมันเยอะมันก็มีให้เห็นอยู่
เออเออ
มีเห็นอยู่นะ
มันมีเห็นอยู่มันเห็นอยู่
ไม่เห็นไม่เห็น
เป็น ทัศนวิสัยไม่ตรงกัน
เออ
แม่เงินทองนี่ไม่คุ้มครองนะไม่เข้าใครออกใคร
อ่า
อืมใช่ใช่
จริงๆนะตรงจุดนี้
ใช่
นะนั่นคือมุมมองนะของอาจารย์เจนะเช็คหุ้น
ครับ
นะครับเรียกว่าวิธีการลงจากดอยต้องยังไงขาย
ก็ขายเก็บเงินสดไว้ก่อนแล้วหาหุ้น้ตัวใหม่ที่คิดว่ามัน
ถือเงินสด โอ
success อ่ะ
ในเมื่อมันไม่มีอนาคตก็ต้องนะ
ก็ต้องปล่อยวาง
โอ้โหเอา
อืมปล่อยว่า
ต้องปล่อยวาง
มิตรพุทธหรือเปล่าพุทโธธัมโม
เออโม โม
ปล่อย
สังโฆอย่างงี้วะ
เอามันก็จะมีคำว่า cut loss ได้ไงล่ะแหม
เออ
แม่เก่งเก่ง
โอ้ คัดบ่อยคัดบ่อยคัดจนมือชาไปหมดแล้ว
พัดจนแม่เกงในจะหมดอยู่แล้วเกงในขาดหมดแล้ว
เออ
ไม่มีกระสุนเลยตอนนี้ต้องหาปั๊มใหม่แล้วเนี่ย
เออ
นะฮะนี่คือทัศนะมุมมองจากสองค่ายเอาอย่างไงนะเรียกว่าถือว่าเป็น
เออ ครับ
EP พิเศษเนาะคุยข่าวเล่าหุ้นวันนี้นะ
ครับครับ
ครับ
มาเล่ากันแบบว่าสะท้อนนะของตลาดหุ้นนะของ IPO ที่ตกต่ำนะ
อืม
เรียกว่าราคาจองนี่แบบว่าไม่รู้ว่าจะ กลับมาถึงราคาจองนี่เมื่อไหร่นะตรงจุดนี้ผมเชื่อว่านักลงทุนหรือว่ารายย่อยเองที่ช้ำและกำใจนะจะบอกว่าโดนหลอกก็ไม่ถึงขนาดโดนหลอกนะเพราะคุณไปซื้อกันเองนะตรงนี้
อืม อืม
อืม
เวลาเขาจองคุณก็บอกเอ๊ะคุณได้อ่านศึกษาหนังสือชี้ชวนไหมก็บอกแล้วก็ติ๊กอ่านแล้ว
อ่า
<laughs> จริงๆมันไม่ได้อ่านกันหรอก
ไม่อ่าน
<laughs> นะก็เป็นเรื่องราวที่แบบในตลาดหุ้นตรงจุดนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ ชาวดอยทุกคนนะเรียกว่าอยู่บนดอยนะก็ต้องรอรถนะ
อืม
ขึ้นดอยมารับ
ขอเป็น 4 wheel drive ได้ไหม
อืม
อันนั้นขึ้นอยู่เจ้าของเรามีเงินผ่อนมีเงินดาวให้หรือเปล่า
อ๋อ นี่ฝังว่า
นะครับนี่คือรายการคุยข่าวเล่าหุ้นนะครับฟังภาพรวมไปแล้วนะหุ้นเด่น
อืม
จันชัดโฟกัสมองตัวไหนบ้าง
อืมใน
ที่ฮ่องกงนะเราบอกทีใหม่เนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ยังรักเดียวใจเดียวหรือเปล่าตอนนี้
ก็ยังคงมั่นใจ
อ๋อมั่นใจ
อ่ มั่นใจถ้าใครย้อนกลับไปอีกนะใครไปดู
อืม
EP เก่าๆนะที่เราเคยผมเคยเป็นแขกรับเชิญพิเศษก็เคยพูดตอนนั้นเราคุยกันเนี่ยน่าจะบาทนิดๆวันนี้เท่าไหร่แล้ว
ครับ
นิวไฮแล้ว2.40 บาทเนาะโอ้
บาทนิดๆก็หลายเดือนเนี่ยอยู่นะ
อะไรเดือนละ
หลายเดือน
อะไรเราไปที่ฮ่องกงนี่ปอแปะปอแปะ2 บาทอยู่นะ ใช่ไหมวันนี้ 2.40 บาท
อ
แต่ว่าเรื่องมันก็มีที่มาที่ไปไม่ใช่ว่าอยู่ๆมา
เออ
มันจะน่าสนใจโดยที่ไม่มี backup
อ่
อืม
ก็อย่างที่คุณเจพูดถึงเนี่ยตอนนี้อย่างหุ้นโรงไฟฟ้ามันน่าสนใจ
า
อ่า
ครับผม
นะเพราะทีมไอเองวันนี้เขาชัดเจนแล้ว ทิศทางเขามาพลังงานทดแทน
อืม ไม่ใช่หลอดไฟเป้งๆอย่างเดียวละ
ไม่ใช่แล้วเขาก็จะ diversify แล้วแน่นอนแล้วว่าจะมาในส่วนของพลังงานทดแทนละ
อืม
ซึ่งก็เห็นภาพชัดเจน
อืม
นะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเขาก็เพิ่ง
ครับผม
ประชุมผู้ถือหุ้นไป
อืม
นะครับก็ผ่านทุกวาระ
โอ้โหฉลุยเลย
นะ จะลุยหมดโดยเฉพาะ
นะ
เรื่องของการ จ่ายปันผลครั้งแรก
ว้าว
จากที่ไม่ได้จ่ายมาหลายปีนะแสดงว่าผลงานเขาเนี่ยมาละเห็นละ
เอ อ อืมอืม
แล้วก็รวมถึงการที่จะสร้างการเติบโตต่อ นะมันก็ต้องใช้เงินทุนเขาก็ออก
อืม
warrant
ว้าว
warrant นี้ได้ใจด้วย 2-1
อียะ
อ๋อ
ราคา1 บาทให้ฟรี ใครเป็นผู้ถือหุ้น
เว้อสปอร์ตสปอร์ต
ให้ทันให้ทันวันนี้เราน่าจะยังทันอยู่11 พฤษภาเขา
เออ
X
11 พฤษภา
11 พฤษภา XW XD ด้วย
โอ
ได้ 2เด้งนะได้ปันผลด้วยได้
้
warrant ฟรี
ไอ้ยะแหม่สปอร์ตสปอร์ตมีนัยยะสำคัญหรือเปล่าเนี่ย
แม่เขาประกาศชัดเจนนะวันนี้เขาอย่างที่บอกมันก็ต้องมีการเติมเข้ามาอีก
อืม
คุยแล้ว นะได้ที่เจ้าข้อมูลล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการ เจรจานะมีการจะ เอาโรงไฟฟ้า เข้ามาเพิ่มอีกนะอย่างน้อยๆก็น่าจะหลายเมกอยู่นะ
อืม อ่าครับผม
แล้วก็ทีนี้เนี่ยการเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันก็จะเห็นภาพของการเติบโตแบบต้องเป็นอีกก้าวกระโดด
อ
เพราะอะไรเพราะถ้า
อืม
ืม
เราจำได้ในปีที่แล้วเนี่ยช่วงปลายไตรมาส 4เนี่ยผลงานเขาเนี่ยมันเริ่มเห็นละโรงไฟฟ้าลงที่3ที่สุพรรณ
อืม ครับผม
นะครับที่เราไปดูกันมาเนี่ย
น่าได้เคยไปดู
เราก็จะเห็นนะว่ามันเข้ามาเยอะ นะแล้วพอปี 66 ปีนี้เนี่ย
อืม
เดี๋ยวเรามาลุ้นไตรมาส 1กันนะครับตัวเลขมันจะออกมาขนาดไหนนะเพราะว่าปีนี้เขาจะรับลงที่สุพรรณเนี่ยเต็มปี
อืม
ครับผม
เพราะนั้นแน่นอนครับผลประกอบการมันแนวโน้มมันต้องดีกว่าปีที่แล้วแน่
โอ
ใช่ไหมแล้วเนี่ยถ้าเกิดภายในปีนี้อย่างที่ผู้บริหารเขาว่าไว้เนี่ยว่าเขาจะได้มาอีกเนี่ย
้
อืม
มันก็ต้อง double ขึ้นไปอีก
ครับผม
ถูกไหมเพราะนี้มันก็ทำให้เราพอที่จะประมาณหรือว่าประเมินได้ว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมันมีอนาคตไหม
โอ
ไม่ใช่บอกไปนู่นทำนี่แต่สุดท้ายไม่มีอะไรขายฝัน
้
แต่อันนี้เขาถูกพิสูจน์ด้วยผลงาน
อืม
อืม
นะเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยววันนี้เขาแหมทั้งแค่เอาแค่ แจกวอปันผลนี่ก็
อืม
รูปปากแล้ว
ดูดีมีสุขแล้วเนาะ
อันนี้ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่บอกว่าตอนนี้จับตาดูนะแล้วดูนะวันนี้แข็งกว่าตลาดนะ
เออ
ตลาดลงเมื่อตลาดไม่ดีก็มา
ใช่ตัวนี้บวกอย่างเดียวเลย
อยู่ๆไว้มันก็ไม่เสียหายนะ
อืมอืม
อ่านะนั่นคือของอาจารย์ชาติพันธ์ต้องโฟกัสเนาะมาถึงอาจารย์เจบ้าง
อ่ะ
อ่า มีคิดมีบีบแม่สักตัวดิ
อ่ะ อ่ะ ทุกวันนี้เหรอ ทุกวันนี้ไม่น่าจะมีเหลือนะ
อ๋อไม่มีก็คือไม่มี
ไม่มีไม่มี
อย่าฝืนอย่าฝืน
คือรอรอรอลงดอยก่อน
อ๋อรอลงดอย
อืม
อย่าเพิ่งรีบร้อนทุกวันนี้เอาผมว่าเอา
ก่อน
save ตัวเองให้ดีกว่า อืม
นะเรียกว่านะรายการคุยข่าวเล่าหุ้นไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะเรียกว่า
อ่า
Stock Focus
ครับ
อ่าเช็คหุ้น
เช็คหุ้น แล้วก็ HOONINSIDE ที่สำคัญนะช่วยเป็นสปอนเซอร์ให้พวกเราหน่อย
อ่า
<laughs> ให้กับกำลังใจและทีมงาน
ติดต่อโฆษณาได้นะติดต่อโฆษณาได้
อ่า
ใช่ใช่
ข้างล่างอืม
นะเรียกว่าออกกัน3ช่องทางคุ้มนะครับคุ้ม
ครับคุ้มมากคุ้มมากคุ้มมากหรือถ้าเกิดผู้บริหารบริษัทไหนอยากจะเข้าไปให้เราไปพูดคุย
คุ้มคุ้ม
ใช่มาอัปเดตเนาะ
อืม
อัปเดตนิดนึงเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะมันจะเข้า
อืม
Q2 อยู่แล้ว
ใช่ใช่แล้วยิ่งราคาแบกระดินต่ำแบบนี้แบบมันไร้เหตุผลนะคุณต้องออกมาชี้แจงนะ
อืม
อืม
มาเล่าสู่กันฟังผมเชื่อว่านักลงทุนหรือว่าผู้ถือหุ้นเขาคงอยากเห็นนะว่า
อืม
เฮ้ยถือแล้วเนี่ย
อืม
ความก้าวหน้าหรืออัปเดตข้อมูลธุรกิจเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
สร้างความเชื่อมั่นหน่อย
ครับมันอ๋อ
ใช
เรียกค่วามเชื่อมั่นกลับมา
นะครับไม่ใช่อยู่ในรูอยู่ในถ้ำกบดานอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับเรียกว่าหุ้นมีอยู่เป็นพันหลักทรัพย์นะก็ต้องโปรโมตตัวเองนะครับนะนี่คือรายการคุยข่าวเล่า
อืม
เล่าหุ้น
หุ้นนะครับเราทั้ง3คนต้องขอตัวอำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะพบกันใหม่ใน
ครับ
EP หน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ